เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 มีนาคมในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี มืออาชีพฮากิฟชมชิลูไม่เคยงอแงแม้ต้องจำใจเป็นตัวสำรอง โอเว่นอาคิฟนะครับอดีตกองกลางตัวรับปีศาจแดงออกมายกย่องกล่าวชื่นชมโอลิเวียชิลูศูนย์หน้าขวัญใจแม่ยกของเชลซีว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากเพราะไม่เคยงอแงใส่กุนซือเลยแม้แต่ครั้งเดียวพอไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรก็ตามนะฮะ ผมรู้สึกว่าเชลซีน่าจะซื้อขาดอิโกอินมาอยู่ด้วยในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่เอาจริงๆนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาบางอย่างภายในขึ้นด้วยได้เช่นกันฮาคลิปกล่าว อย่าลืมนะครับว่ามิซิบาซูยีกับทามี่อับราฮัมกลับมาจากการยืมตัวซึ่งพวกเขาก็ต้องการได้รับโอกาสลงต่อเนื่องด้วยเช่นกันเหมือนกับคนอื่นๆฉะนั้นอาจจะต้องทำให้มาริชิโอซารีต้องตามแก้ไขปัญหาเรื่องความรู้สึกแบบนั้นไม่รู้จบแน่ แต่สำหรับชิลูแล้วเขาก็แตกต่างจากคนอื่นๆโดยสิ้นเชิงเพราะคนคนนี้จะไม่งอแงเรื่องโอกาสของตัวเองเลยแม้จะมีดีกรีสูงเป็นถึงกองหน้าตัวจริงชุดแชมป์โลกที่ให้ทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วก็ตามเขาทำให้ผมรู้สึกประทับใจในการถ่อมเนื้อถ่อมตัวเป็นอย่างมากนะฮะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วชิลูไม่เคยกดดันผู้จัดการทีมเรื่องการลงสนามไม่เคยร้องขอย้ายทีมออกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เลยนะฮะแม้แต่ครั้งเดียวขอคารวะจากใจจริงๆสำหรับชิลู ยังฟิตปังชิลูเผยทำไมไม่คิดรีไทร์จากการเล่นทีมชาติ โอลิเวียชิลูสไตรเกอร์มาเท่ของเชลซียอมรับเปิดเผยแล้วว่าทำไมไม่คิดถึงการรีไทร์จากการเล่นทีมชาติฝรั่งเศสทั้งที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกมาแล้วขณะที่อายุอานามก็มากพอทำเช่นนั้นด้วยเช่นกันตอนนี้ผม32 ปีแล้วก็จริงแต่ส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมยังหนุ่มยังแน่นฟิตปังอยู่เลยแถมสภาพร่างกายยังแข็งแกร่งสมบูรณ์แบบอย่างเต็มที่อีกด้วยพี่หล่อเสยผมกล่าวผมไม่ได้โม้นะแต่ทุกครั้งที่ทำการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายในทุกสัปดาห์ผมก็ได้คะแนนสูงเป็นอันดับที่1เสมอฉะนั้นจึงกล้าพูดได้ว่าทุกอย่างยังคงดีเหมือนเดิม พวกนักเตะรุ่นน้องหลายคนก็ถามว่าทำไมพี่ไม่ประกาศอำลา ทีมชาติฝรั่งเศสสักทีกับเขาบ้างล่ะครับเพราะอายุอานามปูนนี้แล้วแถมยังคว้าแชมป์โลกมาแล้วได้อีกด้วยคำตอบง่ายๆเลยนะฮะผมยังรู้สึกระหายในการแข่งขันอยู่และคิดถึงการลงสนามอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ว่าจะเป็นเกมสโมสรหรือนำทีมชาติความต้องการนั้นมันมากขึ้นทุกวันด้วยซ้ำสำคัญที่สุดผมรู้ว่ามีอนาคตจริงๆกำลังรอให้เดินไปสัมผัสอยู่อีกเพียบซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่จะวิ่งไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะร่างกายก็ยังบอกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่าฟิตเปรี้ยเหมือนเด็กอายุ 20 อยู่เลยนะครับ คิดให้ดีฮอดเดนแนะชิรูถึงสิ่งที่ต้องทำหลังหมดสัญญากับสิงห์บลูเกรนฮอดเดนตำนานแข้งทีมชาติอังกฤษออกลงแนะนำแก่โอลิเวียชิรูถึงการเลือกทางเดินในอนาคตหลังหมดสัญญากับ chelsea ช่วงปลายเดือนมิถุนายนปีนี้ โดยชิรูนะฮะเป็นศูนย์หน้าระดับท็อปที่ได้รับการชื่นชมอย่างน้อยเกินไปนะครับเพราะนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับอาร์เซนอลก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดขนาดผมยังชอบมากๆเลยฮอดเดนกล่าว และสัญญาของเขากับ chelsea กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ฉะนั้นต้องรอดูเถอะว่าจะได้รับข้อเสนอมากมายจากทุกลีกใหญ่ทั่วยุโรปแน่ๆซึ่งอยากจะแนะนำให้เลือกอยู่กับทีมที่น่าได้รับโอกาสลงเล่นเยอะซะหน่อยก็ดี นัดล่าสุดนะฮะ chelsea บุกถล่ม ดินาโมเคียฟนะครับนั่นยิ่งทำให้ผมประทับใจหนักเข้าไปอีกเพราะนอกจากจะทำให้ทิกได้แล้วชิลูยังสามารถสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำเยอะมากไม่น่าเชื่อเลยว่าเขายังจะเก่งขึ้นกว่าเดิมได้อีกเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ เหนื่อยหน่อยนะโอเว่นทายผลใส่สกอร์คู่เอเวอร์ตันพบกับ chelsea ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าบัลลังก์ดอร์ ทำนายผลพร้อมใส่สกอร์ให้ได้ลุ้นตามกันสำหรับผลการแข่งขันระหว่างเอเวอร์ตันกับ chelsea ในค่ำคืนนี้โดยสถิติของเอเวอร์ตันยามต้องเจอกับ chelsea นั้นไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักโดยเฉพาะ 5 เกมหลังสุดที่ดวลกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาจะเจาะตะข่ายทัพสิงห์บลูไม่ได้เลยแม้แต่แผลเดียวเบบี้โกกล่าวและในขณะเดียวกันผมเชื่อสุดใจว่าทีมจากลอนดอนตะวันตกจะบุกมาควัก 3 คะแนนเต็มได้ถึงถิ่นกูดิสันพาร์คอย่างแน่นอนแม้จะทำประตูได้ไม่เยอะหรือชนะแบบหื่นจับกันซะหน่อยก็ตามฤดูกาลนี้มาโกซิวาไม่สามารถทำให้เอเวอร์ตันชนะระดับท็อป 6 ได้เลยแม้แต่นัดเดียวเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วคงต้าน chelsea ลำบากที่กำลังฮึกเหิมจากการถล่มดินาโมเคียฟมาเมื่อกลางสัปดาห์แบบไม่น่าจะอยู่แน่นอนนะครับโดยโอเว่นทำนายผลเอเวอร์ตันแพ้กับ chelsea 0-1 นะฮะ ปีนี้ของแรงชิยูยอมรับอยากเห็นทีมจากอังกฤษคว้าแชมป์ UCL โอลิเวีย ชิรูนะฮะสไตรเกอร์มาเทของ chelsea ยอมรับตามตรงแล้วว่าอยากเห็นทีมจากอังกฤษคว้าถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองให้ได้ในครั้งนี้หลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบครบทั้งหมดทั้ง Manchester United แมนเชสเตอร์ซิตี้ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์และ Liverpool โดยบอกตามตรงว่าการได้เห็น 4 ทีมจากพรีเมียร์อังกฤษทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมนั้นประทับใจแบบสุดๆซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาแข็งแกร่งกันจริงๆพี่หล่อเสยผมกล่าว คุณคิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าพวกเราเป็นตัวแทนจากประเทศอังกฤษไปลุยศึกยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ต้องฝ่าฟันกับเกมการแข่งขันมากมายซึ่งเยอะกว่าทีมจากลีกอื่นๆทั้งหมดก็ยังทำผลงานได้ดีกันขนาดนี้ขณะปัจจุบันไม่มีใครเถียงแล้วว่าเรา พรีเมียร์ลีกก็คือเวทีที่ยากที่สุดโหดที่สุดเรื่องสไตล์การเล่นที่ใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดและคิวแน่นเตะเอียดนะฮะจนแทบไม่มีเวลาพักแต่ผมก็มีความสุขกับทุกสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากและมันทำให้ผมแฮปปี้ที่เรามีบทบาทสำคัญในการแข่งขันระดับทวีปฉะนั้นจึงหวังว่าพวกเขาสักทีมจะคว้าแชมป์ UCL กลับมาได้ในฤดูกาลนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 มีนาคมนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ